สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาใจนายไปวันๆ ก้าวไกลซัดชัยวุฒิทำอะไรบ้างนอกจากยัดคดี ว่างมากก็ไปพัฒนาแอป นางสาวสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สสนครปฐม และโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวว่า นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดี อี เอส กำลังไล่ฟ้องประชาชนอย่างบ้าคลั่ง ประหนึ่งเป็นงานรักงานหลักที่รอคอยมานานนายชัยวุฒิเร่งดำเนินคดีกับประชาชน รวมถึงสื่อมวลชน ทั้งทั้งที่หน้าที่ของนายชัยวุฒิคือการให้ความรู้ความเข้าใจในข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการดำเนินคดีกับประชาชนหลายราย เช่น ดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่วัดสังฆทานจำนวน สามร้อย รายดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ว่าสบคประกาศเคอร์ฟิวเวลา ยี่สิบสาม ถึง สี่ นาฬิกา พื้นที่สีแดง สิบแปด จังหวัด ดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ว่าเคอร์ฟิวทั่วประเทศห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ สี่ ทุ่มถึงตีสี่ เริ่มวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกสี่ นี้ เป็นต้น นางสาวสุทธวรรณกล่าวต่อว่าหากย้อนดูดีๆ หน่วยงานรัฐเคยแจ้งข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเช่นกัน อย่างกรณีล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บอกว่า วอล์คอิน ฉีดวัคซีนได้ โดยเจ้าหน้าที่จะฉีดสำหรับผู้ที่มีรายชื่อเท่านั้น แต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร บอกว่าวัคซีนไม่พอ วอล์คอิน ไม่ได้ ต้องรอเดือนมิถุนายน และในช่วงเช้าวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนายอนุทินบอกว่า วอล์คอิน ได้ ถ้าวัคซีนพอ แต่ในช่วงบ่ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บอกว่าให้ระงับการฉีดวัคซีน นี่คือตัวอย่างการให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนของรัฐ คล้ายกับประชาชนหลายรายที่กำลังจะถูกดำเนินคดี ถ้าหากจะฟ้องประชาชนที่โพสต์ข้อความให้เกิดความสับสน ก็ควรจะต้องฟ้องหน่วยงานรัฐด้วย เพราะเจ้าหน้าที่รัฐก็ทำให้ประชาชนเกิดความสับสนเช่นกัน นางสาวสุทธวรรณกล่าวอีกว่า นายชัยวุฒิมีความสามารถพื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีบ้างหรือไม่ มีความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่ อยากให้แสดงเป็นที่ประจักษ์บ้าง ดูอย่างประเทศอื่นเช่น ออเดรถัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลของไต้หวัน ที่เน้นส่งเสริมให้คนใช้เสรีภาพบนโลกออนไลน์ ช่วยกันพัฒนาและคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสังคม มีการร่วมมือกับกลุ่มนักพัฒนาซอฟต์แวร์ และระบบ ไอ ที เพื่อสังคม พัฒนาแอปพลิเคชันบอกพิกัด ร้านที่มีสต็อกหน้ากากอนามัยพร้อมแจกจ่าย แสดงความโปร่งใส และเป็นธรรมของรัฐในการกระจายอุปกรณ์ป้องกันโรค ภารกิจหลักที่ท่านตั้งใจเข้ามาทำคืออะไรกันแน่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นนี้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์บ้าง เห็นแต่ขู่ฟ้องประชาชนและสื่อมวลชนเป็นหลักไล่ฟ้องแบบมอญซ่อนผ้า โยนนู่นยัดคดีนี่ เพื่อเอาใจนายไปวันๆ ทั้งที่พรบคอมพิวเตอร์ไปจนถึงมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ท่านทำได้เท่านี้จริงๆหรือ หากท่านและทีมงานมีเวลาว่างมากพอ โปรดช่วยกันระดมสมองมาปรับปรุงแอปพลิเคชันหมอพร้อม หรือพัฒนาแอปใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้ประชาชนใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสะดวกสบายจะดีกว่า นางสาวสุทธวรรณกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ